สวัสดีค่ะ มิ่งค่ะจาก Mood and Tour อยู่ไหนหาเจอไหม 1 2 3อยู่นี่ค่ะ <laughs> มาวันนี้พามาดูบ้านค่ะ บ้านที่รีโนเวททำเอาจริงทำทั้งหลังเลยนะ ตั้งแต่โรงจอดรถ แล้วก็เปลี่ยนซ่อมแซมทาสีปรับปรุง แล้วก็ทำข้างในบ้านใหม่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกัน ทาดาทาดา โอเค มาอยู่ตรงนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้คือโรงจอดรถนะคะเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย ตอนแรกมันจะเป็นพื้น เดี๋ยวไว้ขึ้นรูปให้ดูเนาะ เข้ามาแล้วก็เป็นแบบที่จอดรถลึกเข้าไปจนถึงตัวบ้านเลยค่ะ แล้วก็มีหลังคาเก่าๆอยู่นิดนึง ซึ่งร้อนมากๆ ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่ขยายเปิดหน้ารั้วให้กว้างขึ้น จอดรถได้3คันเรียงกันตรงนี้ เราจะได้มีพื้นที่สเปซข้างหลังเนี่ยค่ะ มีสนามหญ้าให้กับน้องตัวน้อย น้องตัวน้อยอยู่ในห้องเนาะ เขาได้วิ่งเล่น เดี๋ยวพามาดูในบ้านดีกว่า ตรงบริเวณส่วนนี้นะคะ walkway เนี่ยเราก็ทำใหม่ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างแบบโปร่งโล่งเลย มีต้นไม้มาลงด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านกัน อันนี้ประตูเก่านะของเดิมหลายสิบปีเลยค่ะตรงนี้ มาถึงตรงโถงในบ้านตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราทำเป็นฟอยเย่เล็กๆสำหรับถอดรองเท้า จะเห็นว่ามันเป็นพื้นต่างระดับกัน เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้ค่ะมันเป็นส่วน outdoor เนาะก็คือจะไม่ใช่ outdoor ซะทีเดียวเป็น semi outdoor ค่ะ ก็คือเป็นแบบว่าบ้านเก่าสไตล์โบราณ มันก็จะมีโถงหน้าบ้านก่อนนิดนึง แต่ตอนนี้เราดึงบริเวณนี้กลับมาให้มันเป็น indoor ค่ะ เพื่อที่จะได้แบบเป็นพื้นที่ถอดรองเท้า จะถอดไว้ตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะถอดใส่ตู้ก็ได้ค่ะ ตรงบริเวณโถงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาซ้ายมือก่อน ซ้ายมือมิ่งเนี่ย มันจะเป็นผนังทำสี texture ค่ะ คือเมื่อก่อนนะตรงนั้นมันจะถูกติดด้วยหินกาบอย่างสวยงาม เพราะว่ามันคือแบบอย่างที่บอกมันเป็น semi outdoor เนาะ เวลามองจากหน้าบ้านมามันจะเห็นผนังนี้ก่อน แต่ว่าตอนแรกอะเราวางแผนกันไว้ว่าเราจะเก็บผนังหินเนี้ยไว้ให้มันเป็นแบบเรื่องราวของบ้าน เป็นความทรงจำของบ้าน แต่พอทำเข้าจริงๆอะค่ะ พอเราไปแบบรื้อทุบผนังอะไรอะด้วยความที่บ้านมันเก่ามากๆแล้วตรงหินเนี้ยมันร่วงหล่นลงมาหมดเลยค่ะ แตกหมด เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเปลี่ยน พอเปลี่ยนเนี่ย เราก็เลยนำเสนอว่างั้นเราเอาเป็นสี texture ดีกว่า คือมันก็จะได้ดูเหมือนแบบเราเน้นโถงตรงนี้ให้มันสวยนิดนึง เดี๋ยวเอารูปครอบครัวเอาอะไรมาติด เอาคอนโซลมาวางสวยๆ เก็บรองเท้าเพิ่มตรงนี้ก็จะน่ารักเลยค่ะ ส่วนขวามือเนี่ยค่ะก็จะมีตู้เก็บรองเท้าอยู่ อย่างที่เห็นเนาะมันจะมีตู้บน แล้วก็มีตู้ล่าง แล้วก็มีกรอบที่เป็นอลูลายไม้เนี่ยเน้นสวยๆบริเวณนี้ คือที่เราต้องทำตู้สูงฝั่งเนี้ย เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ทุกคนมองไม่เห็นเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นอยู่คู่กันใช้คำนี้ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร <laughs> คือฝั่งนั้นนะมันจะเป็นเสาค่ะ ก็เลยต้องทำตู้ฝั่งเนี้ยหลอกด้วย มันจะได้ดูแล้วมันสมมาตรกัน แถมมีรู รูน่ารักน่ารัก ตอนแรกเจ้าของบ้านบอกว่าจะเอาเบาะมาวางตรงนี้ด้วยซ้ำ แกจะนั่งเล่น จริงๆถามว่าได้ไหมได้ค่ะ แข็งแรงพอเลย ก็ถือว่า จัดการกับสเปซได้ดี เอ้าชมตัวเองอีก
เอ้าชมตัวเองอีก
มาดูข้างในกันค่ะ ข้างในนี้เอาจริงพลิกโฉมอย่างแรง เดี๋ยวให้น้องขึ้นอินเสิร์ตให้ดูค่ะ ข้างในอ่ะตอนแรกเข้ามาค่อนข้างมืดนะคะ แล้วก็จะถูกแบ่งสเปซเป็น2ห้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราแบบตีทุกอย่างออกหมดเลย ให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆเลย จะเห็นว่าแบบมีโซนของน้องตัวน้อยชื่อมินตัน น่ารักมาก น่าจะแบบไปแอบฮีบอยู่ มุมของน้องเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีมุมเก็บของ ก็จะเห็นว่าตู้เก็บของเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่รกค่ะ ทุกอย่างแอบเข้าไปในตู้ได้ จะเล่าถึงเรื่องตู้ไฟค่ะ เมื่อก่อนนะตู้ไฟของบ้านหลังนี้มันถูกแยกก็คือชั้นล่าง1จุดอยู่ตรงนู้น แล้วก็ชั้นบนอีกจุดหนึ่งแยกกัน แต่พอเรามาทำใหม่เนี่ยก็คุยกันกับเจ้าของบ้านว่าการที่เรารวมจุดไฟทั้งหมดทั้งแบบไฟ อะไรนะ access control ต่างๆ จุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ มาอยู่จุดเดียวกันจะทำให้เขาจัดการกับทุกอย่างได้ง่าย ก็คือจุดนี้เลย ตอนนี้ดึงมาอยู่ในตู้นี้ค่ะ ตู้นี้ก็จะมีทั้งไฟ เราเพิ่มเฟสไฟให้ด้วยไปขอเป็น3เฟสนะคะ เผื่อว่าจะต้องแบบว่าชาร์จรถ EV อะไรเนี่ยในอนาคตใช้ได้เลยค่ะ รวมอยู่ในตู้นี้ตู้เดียว จริงๆตู้เก็บของต่างๆข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งแบบแบ่งเป็นชั้นๆปรับระดับกับมีแบบที่เป็นตู้โล่งเลย แต่เราอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ ก็คือคิดให้แล้วค่ะสำหรับแบบเก็บเตารีด หรือเก็บเครื่องดูดฝุ่นที่มันยาวเนี่ย เก็บได้หมดเลยค่ะ กระจกบานใหญ่ตรงนี้นะคะ เราเก็บของเก่าไว้ค่ะ ตั้งแต่สมัยบ้าน ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อสร้างไว้เลย ก็จริงๆแล้วเฟรมตรงนี้เป็นเฟรมไม้ ตอนที่เราเข้ามาดูมันค่อนข้างผุมากๆ ก็หนักใจอยู่ว่าเราจะซ่อมได้ไหม น้ำมันจะซึมหรือเปล่า แต่ว่าพอทำเสร็จออกมาเนี่ยค่ะ ก็คือไปสั่งวงกบใหม่มาซ่อมแซม ที่ยังเป็นไม้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็คือสวยเลย เหมือนเดิมใช้กระจกอันเดิมได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นมุมนั่งเล่นของที่บ้านทุกคนเนี่ยก็จะมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ ดูมินตันเล่น แล้วก็นั่งดูทีวีอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้ทีวียังไม่มาส่งค่ะ เราก็แบบ เก็บรอไว้ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวตามมาดูขวามือกันค่ะ ตรงเนี้ยเราปรับใหม่ เมื่อก่อนมันจะเป็นกระจกแนวยาวครึ่งตัวออกไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ทำเป็นเหมือนแบบ เชื่อมออกไปเลยค่ะกับ terrace เนาะ terrace นี่ก็ทำใหม่ด้วยค่ะ ก็คือเราปรับดินที่พื้นให้มันแบบสูงขึ้นมาลงฐานรากนิดหน่อย แล้วก็ทำเป็น terrace ออกไปนั่งเล่นได้ บางทีอยากรับลมเนาะ น้องมินตันก็แบบวิ่งเล่นตรงนี้ได้เลย หรือว่าไอสระอ่าง ของเด็กอะค่ะ ตั้งได้ลมเย็นด้วยค่ะตรงนี้ น่ารักน่ารัก <laughs> สไตล์การออกแบบของที่นี่นะคะ ก็คือบ้านเก่าเนี่ยอย่างที่เล่าว่าค่อนข้างมืดเนาะเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านเนี่ย request อย่างแรกเลยค่ะ อยากให้บ้านอะยังไงก็ได้ให้ดูสว่างขึ้นแล้วก็เรียบ เพราะว่าเขาแจ้งว่าเขาของค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเอาจริงที่เนี่ยมันก็จะบอกว่ามันเป็นมินิมอลก็ใช่แหละค่ะ แล้วก็ใช้เน้นสีสว่าง material น้อยๆ จะได้ดูแล้วแบบว่า material กับของต่างๆเนี่ยไม่ปะปนกัน แล้วก็เน้น material ให้น้อยแล้วก็เรียบที่สุด แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกมีตู้เนาะทั้งตู้ที่เก็บของรก แล้วก็ตู้โชว์ได้เขาก็จะมีรูปลูกชายรูปครอบครัวอะไรน่ารักเลยค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปดูส่วนอื่นนะคะ แอบแวะพูดถึงประตูนิดนึง คือประตูที่เนี่ยค่ะ เราใช้ประตูเก่าเกือบทุกบานเลยค่ะ แต่ว่าเรามาขัดทำสีใหม่เนาะประตูเดิมเนี่ยมันจะเป็นแดงๆค่ะ แต่ว่าหมายถึงเขาย้อมสีไม้เป็นแดง อันนี้พอเราขัดแล้วทำสีใหม่ก็จะเห็นว่ามันเป็นสีสักเลยก็สวยงาม มีอีกหลายบานให้ชมเลยค่ะ ไม้เก่ายังแบบแข็งแรงดีมากๆอยู่เลยนะโอเคมาต่อที่โถงกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ยเอาจริงตอนนี้มันสว่างขึ้นเยอะมาก ห้องน้ำเก่าคือมืดตื้อๆเลยค่ะ แล้วเราก็คือทำ keep ตำแหน่งท่อของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไว้ที่เดิม แต่ว่าเราเปลี่ยน finishing ใหม่ แล้วก็ ทำ พื้นใหม่ คือพื้นเก่าเนี่ยค่ะ มันจะถูกหดลดลงไปเนาะ แต่ว่าเจ้าของบ้าน request ว่าขอให้ห้องเนี้ยค่ะ เผื่อไว้สำหรับอนาคตให้แบบแฮนดิแคปเข้าได้ ก็คือเข็นรถเข็นเข้าได้เลยสำหรับคนแก่ เพราะฉะนั้นตอนนี้พื้นอาจจะปรับ slope อย่างเดียว ไม่มี step อะไรเลย แล้วก็เราจะติดพวกอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุไว้ด้วยนะคะ เผื่อไว้ แล้วก็จะทำที่อาบน้ำตรงบริเวณอาบน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ จากห้องน้ำเมื่อกี้ ตอนนี้มาอยู่ครัวข้างหลังแล้วนะคะ นี่เลย ตอนนี้ครัวคือแบบสว่างไสวน่านั่งมาก ก็คือตอนแรกนะคะ ส่วนบริเวณนี้มันจะเป็นส่วนห้องกินข้าวอย่างเดียว มีประตูออก1จุด แล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบกำแพงทึบๆเนาะ แล้วก็มีประตูเล็กๆ ไว้เป็นครัวไทยข้างหลังค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเอากำแพงตรงนั้นออกไปแล้วค่ะ แล้วก็ทำชุดครัวด้านหลังใหม่หมดเลย เดี๋ยว insert ของเก่าให้ดูก็คืองี้งี้พลิกโฉมมาก ต้องพลิกไง งี้งี้นั่นแหละ แล้วก็ทำหน้าต่างบริเวณนั้น คือเมื่อก่อนจะมีหน้าต่างอยู่2ฝั่ง เราลดให้เหลือ1ฝั่ง เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ติด hood พื้นที่ทำครัวเนาะ ครัวตรงนี้นะคะ ก็คือชุด built-in ใหญ่ๆเลย ก็จริงๆก็จะเป็นครัวปูนแข็งแรงค่ะ ตามอะไรโป๊กๆได้ จะบอกว่าจริงๆอ่ะ ตรงนี้กลายเป็นเหมือน จะเรียกว่า pantry ก็ได้ เพราะว่าเรามีครัวไทยอีก1จุดอยู่ข้างนอกเพิ่มเข้ามา ก็จะอย่างที่มิ่งบอกอ่ะ คือคุณเจ้าของบ้านเนี่ยตัวสูง ก็เลยเคาน์เตอร์จะค่อนข้างสูงนิดนึง ส่วน hanging cabinet ด้านบนก็จะสูงเหมือนกันดูเทียบกับตัวมิ่งดิ <laughs> เพราะว่าคุณเจ้าของบ้านน่ะสูงมากเลยค่ะ หลังบ้านตรงนี้นะคะ เราทำใหม่หมดเลยค่ะ เมื่อก่อนนะจะเดินออกมาหลังบ้านค่อนข้างยากเพราะว่าพื้นอะมันทรุดแล้วเนาะระหว่างแบบบ้านกับตัวสวน แต่ตอนนี้เราอะเล่นระดับที่ตรงบริเวณหลังบ้านลงไป เราก็ทำกันศาสตร์ใหม่ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหลังคาแบบโปร่งแสงไม่โปร่งใสก็คือแสงผ่านได้ แต่ว่าเราไม่ได้ใสจนเห็นฟ้านะคะ ตรงนี้มันก็เลยสว่างไสวแล้วก็ทำชุดเป็นแบบครัวปูนตรงนี้เพิ่มขึ้นมา จริงๆอ่ะมีเจาะรูไว้แล้ว เผื่อสำหรับจะใช้เตาแก๊สเนี่ย ท่อแก๊สเนี่ยก็คือเราวางบน top ได้เลย แล้วก็เอาท่อแก๊สเชื่อม แท้งน้ำอยู่ตำแหน่งเดิมแต่ขยับนิดหน่อย เพื่อให้หลบกับวงสวิงประตูได้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นเหมือนจุด maintenance หลังบ้าน มีเครื่องซักผ้าตรงนี้ เซตที่พื้นที่ให้น้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตากผ้าจริงๆเจ้าของเขาตากข้างหลังตรงนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าใช้งานสะดวกสบายก็คือเชื่อมกับ pantry ออกมามีทั้งครัวไทยแล้วก็ส่วนซักล้าง ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้าออกหลังบ้านเลยค่ะ โถงบริเวณนี้นะคะ ก็คือโถงที่สำหรับใช้แจกจ่ายเลยค่ะ จะมีห้องนอนชั้นหนึ่งแล้วก็ห้องทานข้าวห้องครัวนะคะ อันนี้ทางนี้ไป living ส่วนชั้น2ก็คือเดี๋ยวตามขึ้นไปข้างบนได้เลย จะมีที่เก็บของใต้บันไดนิดหน่อย ก็คือบันไดเนี้ยค่ะ เราใช้บันไดเดิม ตอนแรกเจ้าของบ้านวางแผนว่าอยากเปลี่ยนบันไดด้วย แต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม้มันยังดีอยู่ค่ะ เราซ่อมแซมแค่ข้างล่างสุด ตอนแรกมันปลวกกิน แล้วก็เราเลยเปลี่ยนพื้นใหม่เฉพาะ ขั้นล่างนะคะ ส่วนขั้นบนเนี่ยก็คือขัดทำสีทั้งอันเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ วิ้งวังแวววาวมาก คือสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ ดูด้านบนกันค่ะ เริ่มจากจุดแรกเลยหน้าต่างข้างหลังมิงเนี่ยทำใหม่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยหน้าต่างมันจะค่อนข้างเล็ก พอหน้าต่างเล็กอะค่ะ แสงมันเข้าน้อย อย่างที่บอกที่นี่เราต้องการแสงธรรมชาติให้ได้เยอะๆนะคะ เราก็เลยระเบิดหน้าต่างเนี่ยให้ใหญ่ขึ้น ก็จะเห็นระเบียงข้างหน้านิดหน่อย เราปูกระเบื้องใหม่ทาสีใหม่ มันก็ดูสว่างค่ะ กับติดไฟแอบบอกว่าคุณแม่ค่ะ แบบว่าชื่อจริงมีความหมายเกี่ยวกับพระจันทร์ ลูกสาวค่ะ ก็เลยซื้อโคมไฟที่มันเป็นวงกลมๆเนาะ ให้มันดูเป็นพระจันทร์มาติด ส่วนโถงด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะแจกจ่ายไปห้องนอน 3 ห้องด้านบนนะคะ เราก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังมิ่งเลยค่ะ ตรงนี้ โอเค จากตรงตู้พระเมื่อกี้นะคะ เรายังอยู่ตรงโถงอยู่ที่แจกจ่าย ซ้ายมือมิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้พาเข้าไปดู ก็คือเป็นห้องเดิมค่ะ เราแค่ซ่อมแซมปรับปรุงทาสีใหม่ ขัดพื้นใหม่ อะไรแบบนั้นทางนี้เนาะ เดี๋ยวพามาดูห้องนี้ดีกว่า เพราะห้องนี้ทำเยอะ จากเดิมทีค่ะ ตรงนี้จะเป็นแค่เรียกว่าอะไรดี บริเวณเป็นส่วนที่มีแบบว่าโต๊ะหมู่บูชา คือมีพระต่างๆ แต่ตอนนี้เราย้ายประตู ก็คืออย่างที่บอกบ้านนี้ใช้ประตูเก่า เราย้ายจากจุดไหนสักจุดหนึ่งอ่ะไม่ลืมแล้ว แล้วก็มาทำเป็นประตูห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ ตามมาเลย กลายเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะสุดแค่นี้ค่ะ ฝั่งนู้นอาจจะกลายเป็นระเบียงแล้ว แล้วก็ระเบียงออกไปทางหน้าบ้านนะ แต่ตอนนี้เราอะดึงพื้นที่ตรงนี้กลับมาค่ะ ให้มันกลายเป็นสเปซภายใน ก็จะเห็นว่าฝ้าตรงนี้จะค่อนข้างต่ำ เพราะมันต้องไปตามหลังคาเดิม เดี๋ยวจะขึ้น insert ของเดิมไปให้ก็คือเปลี่ยนไปแบบจำไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยก็ฝ้ามันจะต่ำหน่อย แล้วตรงนี้ก็จะเตี้ยลงนิดนึง แต่ทีเนี้ยคุยกันกับน้องเจ้าของบ้านและก็คือเจ้าของห้องนี้จะเป็น landscape นะคะ แกชอบสีเขียวก็จะเห็นว่าผนังมีสีเขียว ก็เลยคุยกันว่าตรงนี้ที่เป็นฝ้าที่เตี้ย ถ้าเราใช้เป็นบริเวณนั่งทำงานนะคะ ติดข้างหลังตรงกระจกตรงเนี้ย เราจะไม่รู้สึกอึดอัด เพราะว่าเวลาเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะนั่งอย่างนี้ แล้วก็ทำงานออกไปมองสวนหน้าบ้าน เห็นต้นไม้เดิมของบ้านเนี่ยค่ะ ที่สวยๆเลย นี่หน้าต่างนี้ก็ทำใหม่ค่ะ ก็คือตรงนี้ก็วิวดีมากค่ะ หัวเตียง ก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนี้แทน เอาจริงตรงนี้ก็ยังมองเห็นออกไปแบบบ้านข้างๆเนอะที่เขียวๆ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะด้านหลังมิ่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าตลอดแนวเลยค่ะ ก็คือเจ้าของห้องนี้ชื่นชอบดิสนีย์มากโดยเฉพาะเจ้าหญิงแอเรียล ก็คือในตู้เนี่ยค่ะเขาจะมีตู้เสื้อผ้าเก็บเดรส เก็บเสื้อพับเสื้อแขวนอะไรรวมถึงจริงๆ อันเนี้ยจะเป็นตู้เก็บของแอเรียลที่ยังไม่ได้แกะกล่อง ส่วนที่แกะแล้วโชว์แล้วจะอยู่ด้านนี้เลย สวยงามมาก เปิดแล้วติดไฟด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู ทาดา <laughs> เดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นเลยค่ะ ทุกคนมิ่งจำได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ประตูที่บอกว่าแบบมันย้ายมาจากไหนสักที่หนึ่งอะมันมาจากตรงนี้ข้างหลังมิ่งค่ะ ประตูห้องสีเขียวเมื่อกี้เนาะ ก็คือเมื่อก่อนฝั่งเนี้ยจะมีอยู่2ห้องเลยค่ะ ก็จะมีด้านนี้เป็นห้อง เมื่อก่อนเป็นห้องน้องสาว แล้วฝั่งเนี้ยเป็นห้องพี่ชายค่ะ แต่ตอนนี้ห้องน้องสาวย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว แล้วตอนเนี้ยเราระเบิดห้องนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปชมเลยค่ะ จาก2ห้องกลายเป็น1ห้อง เป็นห้องพี่ชาย เพราะว่าคุณพี่ชายเนี่ยมีครอบครัวแล้ว แล้วก็มีน้องมินตันที่เล่าน่ารักค่ะ อยู่ในห้องนี้เลยค่ะ เป็น master bedroom ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวพาไปชมกันนะ bedroom นี่เข้ามาคือเหมือนแบบอีก feel หนึ่งเลยนะ เปลี่ยนบรรยากาศมากค่ะ ก็จะมีความแบบมินิมอลสีสว่างๆ คือคุณแฟนเจ้าของบ้านแกชอบเนาะ สีโทนนี้แบบเรียบๆ นวลๆ ขาวๆ อย่างเงี้ยค่ะ ด้านซ้ายมือนี่คือเป็นแบบว่าส่วนของ ตู้เสื้อผ้าต่างๆ ส่วนผนังด้านขวาเนี่ยค่ะ หรือว่าผนังด้านหลังเองก็ตาม หมุนมาตรงนี้ บริเวณนี้นะคะ ก็คือเผื่อเป็นสำหรับทำตู้เสื้อผ้าในอนาคตได้ มิ่งทำแบบอะไรทิ้งไว้ให้เจ้าของบ้านหมดแล้ว เดี๋ยวรอวันหนึ่งที่แบบแกรู้สึกว่าใช้ไม่พอเนี่ย ก็คือทำเป็นตัว L ต่อตรงนี้ได้เลย ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เป็นส่วนนอนค่ะ คือตอนนี้น้องมินตันเนี่ยเขายังเล็กมาก เพราะฉะนั้นเจ้าของเนี่ยบอกว่าอยากทิ้งสเปซให้กว้างๆ ให้สำหรับเขาได้คลานได้เดินได้เล่นอะไรของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยเป็นแค่ฟูกวางพื้น เพื่อให้แบบว่าน้องเนี่ยเวลานอนไม่ตกเตียงแน่นอน แล้วก็เป็นที่โล่งๆให้น้องได้เล่นได้เลย ตามไปดูข้างนอกกันค่ะ ระเบียงนี้ รีโนเวทใหม่หมดเลยค่ะ ก็คือ ของเดิมเนี่ยมันจะออกไปใช้งานไม่ค่อยได้เนาะ เพราะว่ามันจะแบบว่าผุพังอู้อยู่ <laughs> มันจะผุพังนิดนึง แล้วก็จะแบบว่าน่ากลัวเรื่องการตก เพราะฉะนั้นตอนนี้การตกจะเห็นว่าค่อนข้างสูง จะอยู่ขึ้นมาประมาณ 1.20 เมตรเลยนะคะ ทำการตกใหม่ refinishing พื้นระเบียง ทาสีซ่อมแซมใหม่หมดเลยค่ะ ตรงนี้จริงๆตอนเย็นออกมานั่งเล่นอะไรได้เลย แต่ว่าอาจจะร้อนนิดนึง แต่รู้สึกว่าก็โอเคลมเย็น โอเคกลับไปข้างในกันค่ะโอเคค่ะ มาดูห้องสุดท้ายกันนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนชั้นล่างค่ะ ที่ถูกปรับมาจากโรงจอดรถ ก็คือถูกรีโนเวทมารอบนึงจากโรงจอดรถเปลี่ยนเป็นห้องซักล้าง ที่เมื่อกี้เล่าว่าต้องเข้าจากทางห้องกินข้าวนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วปิดประตูตรงนั้น แล้วก็มาเข้าจากทางโถงบันไดเนี่ยค่ะ ที่เป็นโถงแจกจ่าย เดี๋ยวตามมาดูเลยดีกว่าว่า เมื่อถูกรีโนเวทกลายเป็นห้องนอนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะอย่างแรกเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือพื้นตรงนี้ค่ะ มันจะค่อนข้างต่ำ ก็คือต่ำลงไปจาก โถงบันไดเดิมเนี่ยประมาณ 10 เซนเลย เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นโรงจอดรถเนาะ ตอนนี้เราก็ปรับพื้นใหม่ให้พื้นมันเท่ากันหมดเลยค่ะ แล้วก็ เวลามองเนี่ยค่ะ ห้องเนี้ยก็คือห้องนอนคุณแม่อยู่ชั้นล่าง คุณแม่จะได้ไม่ต้องขึ้นบันไดสูงเนาะ แล้วก็วิวเนี่ยค่ะ ก็จะได้วิวหน้าบ้านตรงเนี้ย เห็นสนามหญ้า เห็นอะไร แต่เวลาปิดหน้าต่างตรงนี้เป็นม่าน black out ค่ะ ก็จะกันแสงได้หมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณแม่จะรู้สึกว่าแบบไม่เป็นส่วนตัวหรือเปล่า หรือนอนไม่สบาย คุณแม่บอกว่าแฮปปี้มากค่ะ รวมถึงฝั่งนี้นะคะ ก็คือยังมีเสาของ บ้านเดิมที่เป็นรับโรงจอดรถ เราก็ต้องเก็บไว้ก่อนตรงนี้ อันนี้จะเป็นตู้ของคุณแม่ที่คุณแม่ request ว่าขอตู้ตัวนี้1อันทำที่ตั้งให้แม่หน่อย ก็คืออยู่มุมนี้เลย แล้วก็มุมนี้จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ที่เรา built-in ตลอดแนว นี่ก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ที่พาไปชมก็คือทั้งหมดแล้วนะคะ ของบ้านหลังนี้จริงๆ ทำหลายอย่างมากเหมือนได้บ้านใหม่เลยค่ะ ทำตั้งแต่โรงจอดรถ แล้วก็ซ่อมแซมทาสีภายนอกนะคะ เปลี่ยนวงกบ พวกหน้าต่างต่างๆ ทำประตูใหม่ ทำพื้นใหม่ เนาะ แล้วก็ทำภายในใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะ งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบวกๆนิดๆนะคะ ก็คือเอาจริงงบนี้แบบว่า ดีมากๆเลยค่ะ ถ้านับว่ายุคหลังโควิดแล้วได้บ้านใหม่ขนาดนี้นะคะ ก็ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบงานประมาณนี้รีโนเวทหรือว่าอยากให้มิ่งพาไปทัวร์อะไรแบบไหนอีกอะค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันนะ หรือว่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Mood and Tour เย้ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝาก JYM Interior ด้วย บ๊ายบายค่ะ โอเค ช่วง Mood and Mouse ค่ะ ช่วงนี้น้องตะกองตั้งชื่อให้ จะแอบบอกว่าถ้าใครชอบงานแบบว่าจัดสวนบ้านหลังนี้นะคะ หรือว่าจริงๆ จัดเต็มกว่านี้ก็ยังได้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าน้องเจ้าของบ้านที่เนี่ยเป็น landscape ค่ะ ฝากงานให้น้องนิดนึง นี่ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบหรือคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะ บ๊ายบาย